วันนี้เราไปดอนหอยหลอดกันร้านนภัสสรนะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ก็คนก็ไม่ค่อยมี แต่บรรยากาศก็ดีมาก มันก็น้ำไม่ค่อยใสหรอกแต่มันก็เป็นแบบว่าทะเลที่มันแบบว่า ชายเลนอะเนาะ ร้านก็เป็นร้านแบบโบราณเก่าแก่แล้วแหละ อาหารก็ ถือว่าไปเสพบรรยากาศละกัน เราสั่งข้าวผัดปูปลาช่อนแปะซะแล้วก็ไข่เจียวหอยนางรมทั้งหมด3อย่าง710 บาท ก็ถือว่าไปนั่งปล่อยอารมณ์จอยๆดูเจ้านกนี่ดูนกมันว่ายน้ำมันไม่ยอมบินมันขี้เกียจมันเป็นฝูงเลยดู นี่คือมันไม่มีอะไรเกาะแล้วนะมันแบบบิน แล้วก็เล่นน้ำเลย เมื่อก่อนมันคึกคักกว่านี้มากเลยนะดอนหอยหลอดตอนนี้มันก็คือแบบซบเซาไปหมดแล้วว่าทุกคนช่วยมาเที่ยวกันหน่อยนะ สงสารพ่อค้าแม่ค้าเขาว่า